หัวกะโหลกหรือว่า Foot Valve นะครับ ซื้อมาใหม่ๆอย่าไว้ใจนะ ทำการ test นะครับหรือว่าทดสอบ ใส่น้ำให้เต็มครับ นะ ใส่น้ำให้เต็ม ทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งวัน ถ้าน้ำยุบ ต้องทำการแก้ไขหรือเปลี่ยนนะครับ หัวกะโหลกนะครับเมื่อวานนี้เราเทส ด้วยน้ำแล้ววันนี้เราต่อข้อต่อตรงเกลียวนอก เข้ากับ หัวกะโหลกนะครับ ก็ต้อง หลังจากพันเกลียวเรียบร้อยแล้ว เราก็เทสด้วยน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับไม่รั่วนะครับ คือทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ ทีนี้เราวันนี้เราจะใช้แค่สองตัวอีกตัวหนึ่งเราก็จะเอาไว้ใช้ที่อื่น นะครับ วันนี้เราใช้แค่สองตัว เติมน้ำให้เต็มแล้วก็ เช็คดูอีกประมาณ หนึ่งถึงสามชั่วโมงนะครับ ทิ้งไว้นะครับตอนนี้ น้ำเต็มแล้วนะครับ หลังจากเราได้เทส หัวกะโหลกนะครับเอาน้ำใส่แล้วก็เทสดูทดลองดูว่าน้ำรั่วไหม หลังจากนั้นก็ ห่อด้วย ผ้าแยงหรือมุ้งเขียวนะครับ สองชั้นนะครับกันพวกหอยพวกปลาเล็กปลาน้อยเข้าไปในหัวกะโหลกนะครับถ้าเราไปปล่อยไว้อย่างนี้นะครับปลาเล็กปลาน้อยจะเข้าไปได้ จะไปมีปัญหา กับ ระบบดูดนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเราห่อมุ้งผ้าแยงหรือผ้าเขียวเนี่ยนะครับผ้ามุ้งเขียวเนี่ย ก็เตรียมตัวจะลงน้ำก็ประกอบจาก จากข้อต่อตรงขึ้นมานะครับก็เป็นสี่สิบห้าองศา บางที่ก็จะเป็นหางไหล บางที่ก็จะเป็นเกลียวนอกนะครับ แต่ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหางไหลหางไหลก็ต้องประกอบใส่ เกลียว เกลียวในตัวนี้ก่อนนะครับ บางที่ก็ไม่ต้องใช้นะครับ คืออย่างเงี้ย ใช้ท่อ พี วี ซี สวมเลยนะครับ พี วี ซี สวมเลยตอน พี วี ซี สามนิ้ว นะครับ สวมเข้าไปเสร็จแล้วก็ใส่ สี่สิบห้า องศา นะครับ ใส่ สี่สิบห้า องศาประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ สี่สิบห้า องศาได้เลยนะครับ โอเคครับ